ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สบายใช้ของคลอใส่ใจไฟใจเอาใส่หอไม่หลงไหลใครขอดู <c oughs> มิสิงไดอยู่มิใช่มิใช่อยู่ใต้ตัตงเตียงบ้าใบาถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เครียงเราท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี